ขณะนี้ที่ กำลังทำ ธรรมจักรของวัดมงคลรัตนารามของเรา ก็ งานขั้นแรกก็คือตอนนี้ก็คือผ่านขั้นตอนของการทำเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ก็คือ ช่วงของการทาสี ทากัน ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ได้สำเร็จลุล่วงไป อันนี้ก็รอให้มันกว่ามันจะแห้งนะที่ทำไว้ทั้งหมดก็ มีประมาณ40กว่าอันนะก็ ขั้นตอนแรกก็คือทาสีลงไปก็คือช่วงนี้ก็คือการทาสีลงพื้น สำหรับของธรรมจักรแล้วก็จะมี ขั้นตอนอีกต่อมา ก็ต่อไปก็คือหลังจากทาสีขาวแล้วก็จะต้อง ทาสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง สีเหลืองเพื่อการลองพื้นที่เอาที่แท้จริง การทำธรรมจักรของวัดมงคลรัตนารามของเรานี้ก็ ในการร่วมมือร่วมใจจากของคณะสงฆ์ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำ โดยเอาแบบ <coughs> มาจากเมืองไทย ก็ทำได้ ก็คงสำเร็จรุ่ล่วงไปตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงที่ทาสีลงพื้นอยู่